สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเกรดสีแนวฮอลลีวูดนะครับ เรียกว่า Teal and Orange นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก Teal and Orange ก่อนนะครับ Teal and Orange นะครับ ก็คือ complementary colors นะครับ ก็คือการนำสีคู่ตรงข้ามมาใช้กันนะครับ Teal and Orange นะครับ Teal ก็จะเป็นสีประมาณสีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงินนี่นะครับ ออกอารมณ์เย็นๆนะครับ ส่วนสีตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลืองประมาณแถวๆนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น complementary ก็คือสีตรงข้ามนะครับ คราวนี้เรามาดูความหมายของคำว่า teal นะครับ teal ก็จะเป็นสีประมาณอย่างนี้นะครับ สีเขียวคล้ำๆออกน้ำเงินฟ้าๆนะครับ และนี่ก็คือลุคนะครับที่เราต้องการจะทำในวันนี้นะครับ เขาเรียก teal and orange นะครับ หรือบางทีก็เรียก orange and teal look นะครับ เริ่มแรกผมได้เตรียมคลิปเอาไว้ที่หน้า edit แล้วนะครับ ตอนนี้ให้เรามาที่หน้า color นะครับ ขั้นตอนแรกให้เรามาทำ white balance ที่ node แรกก่อนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ white balance และไปคลิกส่วนที่เราคิดว่าขาวที่สุดนะครับ ผมคิดว่าเป็นร่มตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ white balance ที่ผมต้องการแล้วนะครับ คราวนี้เรามาทำ node ต่อไปนะครับ คลิกขวา add node นะครับ เรา add serial node ผมจะดึง saturation ขึ้นมานะครับ สักประมาณ 70 นะครับ add node ต่อนะครับ add serial node หรือว่าใช้ alternate S ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะดึงไฮไลท์ให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้มาที่ grain นะครับ แล้วก็ดึงส่วนที่เป็นไฮไลท์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดึง lift นะครับ ส่วนที่มืดนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ โอ้ให้อยู่ในระดับ 1023 นะครับ และไม่ต่ำกว่า 0 นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรา add node ใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ alternate S เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาเลือก qualifier นะครับ และให้คลิกตรงนี้นะครับ Picker ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราคลิกที่ผิวแบบนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ไฮไลท์นะครับ เราจะเลือกสีส้มทั้งภาพเลยนะครับ เราก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ความกว้าง เราจะเลือกส่วนที่เป็นสีส้มทั้งหมดเลยนะครับ Denoise ไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ ปุ่มนี้นะครับ invert ตอนนี้ที่เราเลือกก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ ให้เราปรับสีทั้งหมดตรงนี้นะครับ มาที่สีออกเขียวๆตรง offset นี้นะครับ แล้วให้เราปิดไฮไลท์ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะได้แนวนี้แล้วนะครับ ลองดูแบบเก่ากับแบบใหม่นะครับ ลองกด play ดูนะครับ ให้เรา add node อีกโหนดหนึ่งนะครับ alternate S และให้เรามาที่ graph curve นะครับ และให้เรามาจุดที่ 5 นะครับ Luma versus Sat นะครับ ให้เราจุดที่สีดำนี้นะครับ แล้วก็ลากตรงนี้ลงมานะครับ และให้เราจุดสีขาวอีกนะครับ และให้ลากสีขาวนี้ลงมานะครับ ตอนนี้เป็นส่วนที่เป็นสีดำก็จะดำเข้มแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นสีขาวก็จะมีความสว่างน้อยลงมานะครับ เรามาลองกดปุ่ม play กันดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมคิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ผมคิดว่าแนว Teal and Orange นะครับ ก็ถือว่าเป็นลุคที่มีความนิยมแพร่หลายในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ